บอกว่ารักบอกว่ารักตัวและสุดหัวใจ บอกว่ารักบอกว่ารักตัวและสุดหัวใจ บอกว่ารักบอกว่ารักตัวและสุดหัวใจนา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 
ก็ถือว่าชินแล้วครับ เพราะว่าตอนครั้งแรกนี่ก็อัดไปสิบเก้า
ครับ ครับ
ชั่วโมงนี่ก็ชินแล้วคือ
อืม
โอ้โห
คือเหมือนคือเรามา featuring แค่
ซิงเกิลแรกครั้งแรก
สิบเก้าชั่วโมง
สิบเก้าชั่วโมง
ใช่ใช่เต้นเต้นไปวันหนึ่งห้าสิบรอบครับ
เป็น
ห้าวันละห้าสิบรอบ
วันหนึ่งห้าสิบรอบ ไม่หยุดเลยนะเปลี่ยนชุดแล้วออกมาเต้นต่อเลย
โอ้โหเพลงนี้รถเป็นไงบ้างถึงห้าสิบรอบไหม
ถึงจะไม่ถึงห้าสิบรอบแต่ว่าตั้งแต่ตีห้าถึงจะจะตีหนึ่ง
อ่า
ห้าทุ่มเหรอ
แล้วอะค่ะเออ
เออ
ห้าทุ่ม
ประมาณนั้นเลยอะ
เอ้ยตีหนึ่งอ่ะใช่ใช่ห้าทุ่มตีหนึ่งครับ
อืม
ตีห้าถึงตีหนึ่งอีกวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มีแบบเหนื่อยงอแงขอพักก่อนอะไรอย่างนี้มีไหม
คือทำงานมันสนุกอะค่ะ คือเรารักงานนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็พอได้ทำเนี่ย แล้วเราเห็นเราเอง
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่า อืม ตรงนี้เราจะเปลี่ยนนะอะไรเงี้ย คือมันทำให้เราแบบรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยว่ามุมไหนตรงไหนนะทำให้เราพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ
ครับ อืม
ซึ่ง เอ็ม วี นี้ก็เป็นเหมือนกับชิ้นงานชิ้นแรกที่โรสแบบภูมิใจมากๆที่แบบได้ทำสำเร็จ
โอ้โหภูมิใจกับมันมากๆลืมถามไปเลยบี้เนี่ยมา featuring ท่อนไหนเป็นเนื้อร้องแบบไหน
เป็นท่อนแรปครับ
ท่อนแรป
โยโย่
โยโย่
ฮะแค่นี้เหรอมันใช่เหรอ
ครับผมก็เป็น
<laughs> สักนิดได้ไหมสักนิดสักนิด
สนิทเอาโยก็โทษที่เข้ามายุ่งเพราะรักข้างในมันพุ่ง
เฮ้
พุ่งเป็นพันจนกว่าจะด้านเรียกว่าฟุ้งซ่านถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ชอบแล้วจะมองหัวใจทำเพื่อไม่อยากให้เธอแค่เชื่อว่าฉันนั้นไม่ได้หยอกพำเพื่อ
โย โอ้ น้ำจิ้มนะแค่น้ำจิ้มแค่น้ำจิ้มเดี๋ยวไงได้เจอแบบการโชว์สดๆของทั้งสองคนแน่นอนมีแฟนรายการฝากถามรถมาเลยว่า จะมีผลงานด้านอื่นไหมนอกจากผลงานเพลงแล้ว
ค่ะตอนนี้โรสก็มีละครเวทีเรื่องเฟม
ครับ
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งมีบี้เล่นด้วย แล้วก็มีแอรี่
แล้วก็มีน้องแอรี่
เคพี เอ็น ด้วยค่ะ
อ
ที่ได้ที่สองครับเล่นด้วย
ื
ใช่
กัน
ม
ค่ะก็จะมีงานละครเวทีนะคะแล้วก็ให้ช่วยติดตามถ่ายแบบด้วย
ครับผม ครับ
แล้วก็จะมีเร็วๆนี้
ในก็มีถ่ายแบบเดินแบบด้วย
ค่ะ
ละครเวทียากไหม ยากนะเขาบอกว่าเป็นศาสตร์ที่ยากมาก
มาก คือต้องใช้ทั้งหมดเลยค่ะ
เออ อ่ะฮะ
ร้องดีกรีร้องดีกรีการเต้น
ครับ
acting ทุกอย่างเลยค่ะ
คือเรื่องนี้เป็นชื่อเรื่องเฟมอะครับเกี่ยวกับเป็น
อืม ครับ
musical music คือการเต้นแล้วก็การร้องนี่คือตลอดคือ เดินอยู่ในเรื่องตลอดเลยไม่หยุดเลยครับ
อืม จริงเต้นก็เหนื่อยแล้วนะต้องมาร้องอีก โอ้โหทั้งสองคน
สมาธิ
เก่งมากนะ เก่งเร็วนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นช่วงไหนครับ
อันนี้ก็อยากให้คอยติดตามกันดูนะคะ ตอนนี้ขอโปรโมทเพลงผิดคนหรือเปล่าเลย
อ่าตอนนี้จัดไปเต็มๆเลย
ใช่
ครับผม
โอ้โห ช่วงนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยกับหนึ่งสาวแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะพอสมควรแล้วช่วงหน้าต้องติดตามให้ดีนะครับเรามีโชว์พิเศษพิเศษจากโรสแล้วก็ บี้ KPN ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเรามาเรียกน้ำย่อยกันดีกว่านะกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ไปดูสร้อยคอมูลค่าหลายล้าน
อ่าใช่
ลัมโบกินี่ อะ อะไรนะ ฮะ เอส เอ็ม เอส ด้วยโอ้โอ้ เพลงเด็ดคาราโอเกะ เออทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง มีเพลงเด็ดอะไรร้องคาราโอเกะบ้างตอนเราร้องคาราโอเกะ
ครับ ตอนร้องคาราโอเกะอะโรส
ตอนคาราโอเกะเหรอ
คือเพลงอะไรก็ได้นี่ ตอบได้ไหมนานมากครับ นี่นานมากเลยนะเรามีเพลงไหนที่เราชอบหรือเปล่า
ก็เอาเป็นเพลงของ KPN เองแล้วกันเนาะ
ครับได้ฮะ
ก็ฝากเพลง ฝากเพลงตัวเองได้ไหมครับ
ได้ คือเราต้องชอบร้องเพลงตัวเองอยู่แล้วไม่ผิด
ใช่ครับ
ไม่ผิด
ครั้งแรก
เออครั้งแรก
นี่ครับ first impression ครับ
ครั้งแร ก
อ่า
First impression ครับ
ชอบเหมือนกันเลยค่ะผิดคนแรก
ผิดคนหรือเปล่าครับใช่ไหม
ผิดคนหรือเปล่าค่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่จริงๆต้องบอกว่าเล่นเกมออดิชั่นเพลงนี้นี่สนุกมากๆเลย
ใช่ เออ จริงเหรอ
อ่า
เอ๊ะ
อ่าจริง
เอ๊ะ
ใช่
นะอ้าวรถกับพี่เขาก็บอกไปแล้วนะครับว่าเขามีเพลงเด็ดร้องคาราโอเกะเพลงไหนนะถ้าท่านผู้ชมนะฮะมีเพลงอะไรเด็ดอยู่ในใจเนี่ยตอนร้องคาราโอเกะนะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับ สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับผมตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ดีกว่า สร้อยคอหลายล้าน แลมโบกินี่โอ้โห
โย่
ผิดคนหรือเปล่าครับรถ KPN โอ้ย รถ KPN นะฮะพี่กับพี่ KPN ช่วงหน้าพร้อมโชว์สดๆทั้งสองคน
Hey girl Hey girl ยังไม่ได้รู้จัก ยังไม่ได้สนิท แต่ชอบเข้าไปติดก็ไม่รู้เป็นอะไร เวลาไม่สำคัญ เงื่อนไขไม่ต้องมี มันเป็นอะไรที่ตรงชะตามาตรงใจ เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ